เฮ้ย มีเด็กใหม่เข้ามาว่ะ
ไปไปไปเข้าห้องได้แล้วครูมีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะครู
เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูมีเรื่องจะแจ้ง วันนี้มีเพื่อนใหม่เข้ามานะคะ
ผู้หญิงผู้ชายครับอาจารย์
ผู้หญิงค่ะ เชิญเพื่อนขึ้นมาแนะนำตัวให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ แนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังได้จ้ะ
สวัสดี เราชื่อนิวนะ
เชิญไปนั่งที่ได้ค่ะ ดาวนินดูแลเพื่อนดีด้วยนะอย่าแกล้งเพื่อนล่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอ
กูว่ากูชอบเขาว่ะ
มึงไม่แต่งเพลงจีบ แบบส่งเพลงจีบ
ได้วะ
มึงก็ลองดูก่อนดิ
当山河破水大风撇向你，我和你。半生飘泊浮生为阳我伴你。每逢出名破是我们有个天涯。花有海就水就云你，他心中浪就万重山我和你，花有万般情就问你。那欢乐做声温流进里界外。
亲真爱中间会到来。
เราชอบเธอนะ เป็นแฟนกับเราได้ไหม ได้สิ
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน 1. เพื่อแปลบทเพลงไทยให้เป็นภาษาจีน 2. เพื่อสร้างสื่อการแปลเพลงไทยให้เป็นเพลงจีน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อบทเพลงแปลไทยเป็นเพลงจีน ตัวแปรต้น บทเพลงแปลไทยเป็นเพลงจีน ตัวแปรตาม ความพึงพอใจต่อบทเพลงแปลไทยเป็นเพลงจีน อุปกรณ์ 1. แอปแปลภาษา 2. Google 3. TikTok 4. YouTube และ 5. แอป CapCut 1. เลือกเพลงที่เราจะร้องมา1เพลง ในที่นี้เราจะเลือกเพลงรักแท้ของหนูนิวชวลิน 2. นำเพลงที่เราเลือกมามาแปลภาษาด้วยแอปพลิเคชันแปลภาษา 3. นำเพลงที่เราแปลมามาร้องตามเนื้อร้องที่เราแปลมา จากกลุ่มผู้ตอบแบบสอบถาม กลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง คิดเป็นร้อยละ 72 ส่วนเพศชายมีเพียงร้อยละ 28 สำรวจพบว่ากลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คิดเป็นร้อยละ 52 รองลงมาเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 คิดเป็นร้อยละ 34 และรองลงมาจะเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็นร้อยละ 14 จากการสำรวจพบว่าความไพเราะของเสียงที่ใช้ในการขับร้อง มีค่า x bar ที่ 4.44 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.67 อยู่ในระดับดี รองลงมาเป็นความถูกต้องของตัวอักษรและพินอินที่ใช้ มีค่า x bar ที่ 4.40 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.69 อยู่ในระดับดี รองลงมาเป็นเสียงกับการเลือกเพลงมีความเหมาะสมกับผู้ขับร้อง มีค่า x bar ที่ 4.32 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.76 อยู่ในระดับดี รองลงมาเป็นคุณภาพของคลิปแปลเพลงไทยเป็นเพลงจีน มีค่า x bar ที่ 4.28 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.80 อยู่ในระดับดี และรองลงมาเป็นการออกเสียงภาษาจีน มีค่า x bar ที่ 3.39 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.83 อยู่ในระดับปานกลาง สรุปความพึงพอใจและความคิดเห็นของผู้ฟังแปลเพลงไทยเป็นเพลงจีน มีค่า x bar ที่ 4.28 มีความเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ 0.68 อยู่ในระดับดี และมีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ 1. คลิปวิดีโอเพลงไทยแปลเป็นเพลงจีนมีเสียงรบกวน 2. มีการออกเสียงไม่ชัดบางคำ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เรื่องเป็นไร หืม เป็นไร มองไม่หยุดเลย กูว่ากูชอบเขาว่ะ ไอ้คิด